มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลทหารเปิดใจ สู้ต่อ แม้ต้องสูญเสียขา อยากกลับไปรับใช้ชาติอีกครั้ง วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลทหารธนพัฒน์ หุยวัน อายุ ยี่สิบสอง ปี เปิดเผยถึงเหตุการณ์ขณะที่ปฏิบัติที่ลาดตระเวนบริเวณจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะที่ชุดลาดตระเวนกองร้อยทหารพราน สองสามศูนย์สอง ดุสิต ออกปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ได้ประสบเหตุเหยียบกับระเบิดตกค้าง ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาด จากแรงระเบิด พลทหารธนพัฒน์เล่าว่าเขาเข้ารับราชการเป็นทหาร สอง ปี โดยปลดประจำการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปกติรับผิดชอบหน้าที่ลาดตระเวนบริเวณชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดการปะทะกันเมื่อเดือนก่อน ในวันเกิดเหตุได้ออกลาดตระเวนพร้อมด้วยกำลังพลจำนวน เจ็ด นาย แบ่งกำลังเป็น สอง ชุด โดยเขาอยู่ชุดที่ สี่ ของกลุ่ม ใช้เส้นทางจากต้นพญาสัตบรรณไปยังฐานปฏิบัติการตัวที ระหว่างปฏิบัติภารกิจพบเห็นทุ่นระเบิดจำนวน สาม ลูก ตั้งอยู่ตามแนวทางเดิน แต่ทุ่นระเบิดที่เขาเหยียบเป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่วางอยู่บนทางเดิน และเขาไม่ทันระวังตัวจนทำให้เกิดระเบิดขึ้นทันที หลังเหตุการณ์พลทหารธนพัฒน์ยังมีสติ ค่อยๆกอดขาตัวเอง และตะโกนเรียกเพื่อนทหาร ที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิด ก่อนจะพยายามลากปืนและคลานไปเรียกตัวช่วยเหลือ นำตัวออกจากพื้นที่อันตราย เมื่อถูกนำตัวออกจากจุดเกิดเหตุเขาเห็นว่าขาของตนเองได้รับบาดเจ็บรุนแรง ถึงขั้นขาด จึงขอให้เพื่อนช่วยตัดขาทิ้ง ก่อนที่จะได้รับการส่งตัวเข้าการรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งอาการตอนนี้ปลอดภัยดี แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าพลทหารธนพัฒน์ยืนยันว่าไม่มีความท้อถอยและยังคงอยากกลับไปรับใช้ชาติอีกครั้ง พร้อมทั้งขอบคุณกำลังใจที่ได้รับจากประชาชนชาวไทย ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เขาสู้ต่อไป พอเห็นว่าขาตัวเองขาด ผมบอกกับตัวเองว่าหมดอนาคตแล้ว แต่ไม่เป็นไร การมาเป็นทหารครั้งนี้ผมสมัครใจมาเอง พร้อมสละแล้วเพื่อแผ่นดิน พลทหารธนพัฒน์กล่าว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ